หวั่นถูกมองหิวแสงปุยเมฆขอโทษที่ปฏิเสธเรื่องนี้หลังประกาศลาออก หลังกรณีฮือฮาปุยเมฆนภศรยื่นหนังสือขอลาออกจากราชการแล้วหลังทุ่มเทเรียนหมอมาตลอดหกปี เพราะงานหนักจนแอบไปร้องไห้เหมือนอยู่เป็นแรงงานทาสไปเรื่อยๆไม่มีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ ล่าสุดปุยเมฆอัปเดตสถานการณ์สภาพจิตใจระบุว่าขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะครับเราสบายดีแล้วตอนนี้สภาพจิตใจดีขึ้นมากสดใสนุ่มฟูสุดๆได้กลับมานอนเต็มอิ่มไม่ค่อยหลอนเสียงโทรศัพท์แล้วทำสิ่งที่ชอบบ้าง แล้วก็เริ่มอ่านหนังสือเรียนต่อตอนนี้สบายสุดๆเลยครับไม่ต้องห่วงเลย และทวิตข้อความทางทวิตเตอร์ว่าขอบคุณพี่ๆสื่อทุกท่านที่ให้ความสนใจ และต้องขอโทษด้วยนะคะที่หนูปฏิเสธการไปให้สัมภาษณ์ทุกๆสื่อเกี่ยวกับเรื่องนี้ หนูไม่อยากให้คนมองว่าหนูมาหาแสงให้ตัวเองจากประเด็นนี้หรือเปล่าเพราะเจตนาแรกเริ่มหนู แค่อยากเป็นเสียงเล็กๆให้ทุกคนทราบจริงๆค่ะว่าระบบมันมีปัญหาและหนูพูดทุกอย่างทั้งหมดไปแล้ว ไม่คิดว่าจะมีอะไรพูดมากไปกว่านี้หนูคิดว่าเสียงของหนูที่ลงไปมันดังพอไปถึงจุดที่ทำให้ผู้ใหญ่ด้านบนเริ่มเห็นและตระหนักแล้วล่ะค่ะ หลังต่อจากนี้คงต้องฝากพี่ๆน้องๆที่ยังอยู่ในระบบช่วยกันต่อสู้ต่อไป หน้าที่กระบอกเสียงของหนูคงหมดเท่านี้แล้วขอกลับมาดูแลใจตัวเองก่อนขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่ส่งกำลังใจเข้ามาเยอะมากเลย ติดตามข่าวสารความบันเทิงเพิ่มเติมฝากแฟนๆให้กำลังใจแอดมินและกดติดตาม Sbb Daily ขอบคุณมากสำหรับการรับชม